เบรนบาลานซิ่งสวัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับกลับมากับพบกับการทำแบบฝึกหัดเล่มที่สองด้วยกับนิ้วมือนะครับ นี้เราก็จะไปทำกันในหน้าที่ สิบสอง กับ สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ หน้าที่ สิบสอง นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของบวกลบนะครับสองหลักด้วยกับนิ้วมือนะครับ ก็ด้านบนนะครับเราจะเว้นไว้ส่วนด้านล่างนะครับ ข้อหนึ่งเราจะทำสามครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนคำตอบนะครับ อ่ะมาเริ่มพร้อมกันนะครับ ข้อแรกนะครับ โจทย์บอกว่า สามสิบหกบวกสิบสามลบยี่สิบห้านะครับทำสามครั้งนะครับ เป็น สามสิบหก บวกสิบสามลบยี่สิบห้า ครั้งที่สอง สามสิบหก บวกสิบสามลบยี่สิบห้า ครั้งที่สาม สามสิบหกบวกสิบสามลบยี่สิบห้า เสร็จยี่สิบสี่ ข้อที่สองนะครับ โจทย์ว่า สี่สิบแปดลบสามสิบห้าบวกแปดสิบห้านะครับ ก็จะเป็น สี่สิบแปด ลบสามสิบห้า บวกแปดสิบห้า นะครับ ครั้งที่สอง สี่สิบแปด ลบสามสิบห้าบวกแปดสิบห้า ครั้งที่สาม สี่สิบแปด ลบสามสิบห้าบวกสี่บวกแปดสิบห้า เซตเก้าสิบแปด ข้อที่สามนะครับ ห้าสิบเก้าบวกสี่สิบลบเจ็ดสิบแปด ห้าสิบเก้าบวกสี่สิบลบเจ็ดสิบแปด ครั้งที่สอง ห้าสิบเก้าบวกสี่สิบ ลบเจ็ดสิบแปดนะครับ ครั้งที่สาม ห้าสิบเก้า บวกสี่สิบ ลบเจ็ดสิบแปด เซตยี่สิบเอ็ด ข้อที่สี่นะครับ หกสิบแปดลบสิบแปดบวกยี่สิบแปด หกสิบแปด ลบสิบแปดบวกยี่สิบแปด ครั้งที่สอง หกสิบแปดลบสิบแปดบวกยี่สิบแปด ครั้งที่สาม หกสิบแปดลบสิบแปดบวกยี่สิบแปด เซต เจ็ดสิบแปด ข้อที่ห้านะครับ เจ็ดสิบสี่บวกสิบสี่ลบเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ บวกสิบห้า ลบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ลบบวกสิบห้าลบเจ็ดสิบสอง ครั้งที่สามนะครับ เจ็ดสิบสี่ บวกสิบ ห้า ลบเจ็ดสิบสองเซตสิบเจ็ด ข้อหก ห้าสิบสองบวกสี่สิบเจ็ดลบสามสิบสี่เป็นห้าสิบสอง บวกสี่สิบแล้วก็บวกเจ็ดนะครับแล้วก็ลบ สามสิบสอง อ่ะไม่ใช่สามสิบสอง สามสิบสี่ นะครับเอาใหม่ ห้าสิบสองบวกสี่สิบเจ็ดลบสามสิบสี่ ครั้งที่สอง ห้าสิบสอง สี่สิบเจ็ดลบสามสิบสี่ ครั้งที่สาม ห้าสิบสองบวกสี่สิบเจ็ดลบสามสิบสี่ เซตหกสิบห้า ข้อเจ็ดครับ สามสิบเอ็ด ห้าสิบแปดลบเจ็ดสิบห้า สามสิบเอ็ด บวกห้าสิบแปดลบเจ็ดสิบห้า ครั้งที่สอง สามสิบเอ็ด ลบห้าสิบแปด ลบเจ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าสิบแปดลบเจ็ดสิบห้า ครั้งที่สาม สามสิบเอ็ดบวกห้าสิบแปด ลบเจ็ดสิบห้า เซตสิบสี่ ข้อแปดนะครับ ห้าสิบสี่ลบสามสิบ ห้าสิบสี่ สามสิบห้าลบสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบสี่ สามสิบห้า ลบสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ห้าสิบสี่บวกสามสิบห้าลบสิบเจ็ด ครั้งที่สาม ห้าสิบสี่ บวกสามสิบห้าลบสิบเจ็ด เซตเจ็ดสิบสอง ข้อสาม แปดสิบเจ็ดลบเจ็ดสิบสองบวกสามสิบสี่ แปดสิบเจ็ดลบเจ็ดสิบสองบวกสามสิบสี่ ครั้งที่สอง แปดสิบเจ็ดลบเจ็ดสิบสองบวกสามสิบสี่ ครั้งที่สาม แปดสิบเจ็ด ลบเจ็ดสิบสอง บวกสามสิบสี่เซตสี่สิบเก้า แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับในหน้าสิบสอง เก้าสิบห้าลบห้าสิบห้าบวกห้าสิบสี่ ครั้งที่สอง เก้าสิบห้าลบห้าสิบห้าบวกห้าสิบสี่ ครั้งที่สาม เก้าสิบห้าลบห้าสิบห้าบวกห้าสิบสี่ เซตเก้าสิบสี่ โอเคนะครับ ก็วันนี้เรียบร้อยสำหรับหน้าที่สิบสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำหน้าสิบสามต่อเลยนะครับ อ่ะข้อแรกครับ สามสิบหก บวกสิบสามลบยี่สิบห้า ครั้งที่สอง สามสิบหกบวกสิบสามลบยี่สิบห้า ครั้งที่สาม สามสิบหก บวกสิบสามลบยี่สิบห้า เซตยี่สิบสี่ ข้อที่สอง สี่สิบแปดลบสามสิบห้าบวกแปดสิบห้า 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 ครั้งที่สาม สี่สิบแปดลบสามสิบห้าบวกแปดสิบห้า เซตเก้าสิบแปด ข้อสาม ห้าสิบเก้าบวกสี่สิบลบเจ็ดสิบแปด ครั้งที่สอง ห้าสิบเก้าบวกสี่สิบลบเจ็ดสิบแปด ครั้งที่สาม ห้าสิบเก้าบวกสี่สิบลบเจ็ดสิบแปด เซตยี่สิบเอ็ด ข้อที่สี่นะครับ หกสิบแปด ลบสิบแปดบวกยี่สิบแปด ครั้งที่สอง หกสิบแปดลบสิบแปดบวกยี่สิบแปด ครั้งที่สาม หกสิบแปด ลบสิบแปดบวกยี่สิบแปด เซตเจ็ดสิบแปด อ่ะข้อห้านะครับ เจ็ดสิบสี่สิบห้า เจ็ดสิบสี่ บวกสิบห้า ลบเจ็ดสิบสอง ครั้งที่สอง เจ็ดสิบสี่ บวกสิบห้าลบเจ็ดสิบสอง ครั้งที่สาม เจ็ดสิบสี่ บวกสิบห้าลบเจ็ดสิบสอง เซตสิบเจ็ด อ่ะข้อหกนะครับ ห้าสิบสองบวกสี่สิบเจ็ด ลบสามสิบสี่ ห้าสิบสองบวกสี่สิบเจ็ดลบสามสิบสี่ ครั้งที่สาม ห้าสิบสอง บวกสี่สิบเจ็ด ลบสามสิบสี่ เซตหกสิบห้า ข้อเจ็ดนะครับ สามสิบเอ็ด บวกห้าสิบแปด ลบเจ็ดสิบห้า สามสิบเอ็ด บวกห้าสิบแปด ลบเจ็ดสิบห้า ครั้งที่สาม สามสิบเอ็ด บวกห้าสิบแปด ลบเจ็ดสิบห้า นะครับ เซตสิบสี่ ข้อแปดนะครับ ห้าสิบสี่ บวกสามสิบห้า ลบสิบเจ็ด ห้าสิบสี่บวกสามสิบห้าลบสิบเจ็ด ครั้งที่สาม ห้าสิบสี่ บวกสามสิบห้าลบสิบเจ็ด เซตเจ็ดสิบสอง ข้อเก้า แปดสิบเจ็ด ลบเจ็ดสิบสอง บวกสามสิบสี่ ครั้งที่สอง แปดสิบเจ็ด ลบเจ็ดสิบสองบวกสามสิบสี่ ครั้งที่สาม แปดสิบเจ็ด ลบเจ็ดสิบสองบวกสามสิบสี่ เซตสี่สิบเก้า ข้อสุดท้ายนะครับ เก้าสิบห้า ลบห้าสิบห้า บวกห้าสิบสี่ ครั้งที่สอง เก้าสิบห้า ลบห้าสิบห้า บวกห้าสิบสี่ ครั้งที่สาม เก้าสิบห้า ลบห้าสิบห้า บวกห้าสิบสี่ เก้าสิบสี่นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหน้าที่สิบสามนะครับผม เด็กก็อย่าลืมทำให้ครบทุกช่องเหมือนที่คุณครูทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ